พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
แต่หากว่าท่านขาดสติเมื่อใดลองเอาไปใช้ดูอารมณ์ไม่ดี อารมณ์ไม่ดีแล้ว หมดอารมณ์ ท่านจะไร้สาระคิดไม่ได้ผล จะผิดหวังอย่างน่าเสียดาย เราขอฝากไว้อารมณ์ไม่ดีเนี่ยทำอะไรเสียหมดเนี่ย อาตมาจึงเขียนบทความเนี่ยอารมณ์ดี ถ้าหากว่าอารมณ์ไม่ดีแล้วเป็นไงใจดีก็กลายเป็นคนใจดำใจสูงกลายเป็นคนใจต่ำใจงามก็กลายเป็นคนใจง่ายคนไว้ใจได้ก็กลายเป็นคนโลเลคนมีเสน่ห์ก็กลายเป็นคนน่าชังคนพูดน่าไม่น่าฟังก็กลายเป็นพูดไม่เข้าหูคน ออกมานี่ชัด ก็ขอฝากไว้ว่าเอาเอาไปทำต่อไปเถอะแล้วก็มาสวดมนต์ไหว้พระ ไม่มีอะไรดีเท่าพระหุมกาที่เราให้ไป แต่ท่านทั้งหลายมีบุตรเรียนหนังสือไม่เก่งท่านสวดมนต์สองคนผัวสามีภรรยาสวดมนต์เข้า รับรองลูกดีทุกคน นี่อย่างที่สุพรรณบุรีเนี่ยลูกผอ.สงวนหญิง สามีก็เป็นเจ้าของโรงเรียนสาวิทมีนักเรียน สามพัน แล้วก็ผอ.หญิงก็ โรงเรียนสงวนหญิงประจำจังหวัดหญิง สุพรรณบุรี เป็นระดับที่เก้า ลูกสองคนมาบวชที่นี่ เราก็บอกเขาสวดมนต์นะหนูนะสวดมนต์ เขาก็สวดเขาไม่ค่อยชอบช่างพูด เขาทำแต่ไม่พูด คนพูดมันไม่ค่อยทำ ไปต่อปริญญาโทที่อเมริกาปีเดียวกลับแล้วเก้าเดือนกลับแล้ว จบ ถามบอกเอ๊ะไม่ไม่น่าจบนี่แล้วเพื่อนกลับไหมไปด้วยกันสิบคน อยู่อีกปีนึง ไม่จบ วิทยานิพนธ์ใช้ไม่ได้ เห็นไหมเนี่ย แต่ทำไมคุณทำไมจบไว หลวงพ่อ ที่หลวงพ่อสั่งผมไปอย่าอย่าอยู่หลายคน ให้ไปเช่าที่อยู่คนเดียว ไปอยู่หอพักคนเดียวอย่าเอาเพื่อนอยู่แล้วจะอย่าไปอยู่คนอื่นกับคนอื่นเขา อยู่หลายคนมันคุยกัน ไม่ใช่นั่งกรรมฐานคุยกันไม่ได้ผล แต่มานั่งเงียบๆเนี่ยปากไม่พูดจิตไม่คิดสมาธิภาวนาได้ไวมาก มันจะเกิดปัญญาสงบได้มากมันก็มีปัญญามากอย่างนี้ แล้วเขาก็ ทำกรรมฐาน ทำกรรมฐานเสร็จแล้วสวดพาหุมกาที่ให้ไป สวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพาหุมกาและแผ่เมตตา บอกหลวงพ่อครับ <coughs> ไปครั้งแรกพอได้สักเดือน เดินเจอหน้าอาจารย์อาจารย์เรียกไปติววิชาให้ โดยไอ้เพื่อนต้องแปดเก้าคนหรือสิบคน เขาไม่เรียก ก็ไปเรียนสาขาเดียวกัน ไม่เรียกเลยนะแต่เรียกคนนี้คนเดียว ไปติวให้หมดนี่วิชานี้อาจารย์นี่ก็เรียกไป ติวให้ เอามาถึงวิชานี้อาจารย์นี่เรียกไปอีกติวให้อีก แล้วก็เขาไม่เคยคุยกับใครแล้วไม่เคยไปกับเพื่อนเลย นี่สิตรงนี้สิต้องการนะ เลยหนักเข้าเรียนจบเลย เขียนยานิพนธ์สามเดือน เขียนเอาเขียนเอาแล้วทำไมเขียนจบมาครูบอก อาจารย์แนะแนวให้เขียนอย่างนี้เขียนอย่างนี้นะ จะทำอย่างนี้นี่เนี่ยเพราะอำนาจสวดมนต์กับเมตตามากรรมฐาน ไปไหนมีแต่คนรัก มีแต่คนชอบ มีแต่คนนิยมชมชอบตลอดรายการ จะเกิดผลสิบประการในต่อไปนี้หนึ่งความรัก สอง ความนิยมชมชอบสามความเลื่อมใสศรัทธา สี่ ความเอาใจเอาเอาใจใส่ความเอาใจใส่ ห้าความเคารพนับถือ เจ็ดความเมตตาแปดความเอาเอาอกเอาใจกัน ความเห็นอกเห็นใจเอาใจกัน และก็ สิบความเป็นกันเอง เก้าความเป็นกันเอง ไม่ถือตัวไม่ถือยศ สิบเอ็ดความเป็นธรรมชาติสิบความเป็นธรรมชาติมีสิบข้อ เนี่ยกรรมฐานพอได้อย่างนี้แล้วไปไหนก็สิบประการเนี่ย คนนิยมชมชอบถึงจะต่างชาติต่างภาษาต่างวาสนากัน แต่ก็มีคนรักคนเคารพนับถืออย่างนี้ ก็ติวให้ เป็นหญิงก็ได้ชายก็ได้เขาบอกอาจารย์เขามีทั้งหญิงทั้งชาย อาจารย์หญิงอาจารย์ชายติวให้หมด ไม่ได้คิดหวังผลตอบแทน แล้วก็ไปติววิชาก็ไม่เอาค่าเบี้ยติว ไม่เอาค่าหน่วยกิตแต่ประการใด ออกมาอย่างนี้นะ อันนี้ขอฝากท่านผู้ปฏิบัติธรรมไปด้วย
สนับสนุนโดย น้ำส้มสายชูสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง